สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Rainbowpolis ช่องที่จะพาท่านมารู้จักประโยชน์ต่างๆ ที่มีอยู่ในอาหารจากธรรมชาติที่อาจไม่เคยรู้ ไม่น่ามองข้ามเลยค่ะ กินโกโก้แบบนี้ดีกว่ามากๆ หลายคนไม่รู้มาก่อนว่าโกโก้ช่วยได้ ใครที่ชอบทานช็อกโกแลตต้องฟังคลิปนี้ บางคนอาจสับสนระหว่างโกโก้กับช็อกโกแลต ความจริงแล้วทั้งสองอย่างนั้นมาจากต้นโกโก้เหมือนกันค่ะ แต่โกโก้นั้นจะผ่านการแปรรูปเป็นผงที่รีดไขมันออกจนเหลือเพียง 0-25% เท่านั้น โกโก้นั้นมีต้นกำเนิดแถบอเมริกาใต้ สำหรับในประเทศไทยเพาะปลูกได้ในบริเวณที่มีอากาศร้อน ความชื้นสูงแล้วก็ฝนตกชุก โกโก้เป็นพืชที่สามารถขึ้นใต้ร่มเงาไม้ได้นะคะ เป็นพืชยืนต้นขนาดเล็ก ในโกโก้มีสารอาหารที่มีประโยชน์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นไขมัน โปรตีน คาร์โบไฮเดรต ฟอสฟอรัส ทองแดง เหล็ก แมงกานีส สังกะสี สารต้านอนุมูลอิสระ ฟลาโวนอยด์ สารคาเทชิน เป็นต้น ส่วนที่มักจะนำมาใช้รับประทานก็คือเมล็ดโกโก้ ที่นำมาแปรรูปเป็นผงโกโก้ มีสรรพคุณที่มีประโยชน์สูงมากๆดังนี้ 1. ช่วยคลายเครียดค่ะ เพราะว่าในโกโก้มีกรดอะมิโนทริปโตฟาน กระตุ้นให้สมองหลั่งสารเซโรโทนินที่เป็นสารแห่งความสุข จึงส่งผลทำให้ร่างกายผ่อนคลาย ลดความเครียด แล้วก็ลดอาการซึมเศร้าได้ โกโก้มีสารทีโอโบไมน์และฟีนิลอะลานีน ช่วยเพิ่มระดับเอนโดรฟินและเซโรโทนิน ทำให้กระปรี้กระเปร่ามากขึ้น ข้อ 2 โกโก้มีฤทธิ์ในการต้านเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรีย ช่วยป้องกันฟันผุ แล้วก็เร่งอัตราการเผาผลาญของร่างกายได้นะคะ การทานโกโก้ก่อนอาหารก็จะช่วยทำให้อิ่มและควบคุมความหิวได้ดีขึ้นอีกด้วย จึงเหมาะมากสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักนั่นเอง ข้อ 3 ในโกโก้ 100% มีสารฟลาโวนอยด์ที่ช่วยควบคุมความดันโลหิต สารโพลีฟีนอลที่ช่วยกระตุ้นประสาทส่วนกลาง กระตุ้นหัวใจให้เลือดไหลเวียนได้ดี ช่วยขยายเส้นเลือดแล้วก็คลายกล้ามเนื้อ จึงสามารถนำมาใช้แก้อาการบวมตามร่างกายที่เกี่ยวข้องกับโรคหัวใจได้ และยังลดระดับคอเลสเตอรอลที่ส่งผลต่อการทำงานของหัวใจ ข้อ 4 โกโก้ช่วยทำให้แก่ช้าลงนะคะ เนื่องจากมีสารโพลีฟีนอลที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระนั่นเอง ทำให้เซลล์ในร่างกายนั้นชะลอการเสื่อมสภาพ ลดการเกิดริ้วรอยก่อนวัย ทำให้ผิวพรรณสดใสสวยกระชับเต่งตึงค่ะ วิธีรับประทานโกโก้ให้ได้ประโยชน์ตามที่กล่าวมาข้างต้นก็คือ ให้เรากินโกโก้แท้ 100% นะคะ วันละ 1 ช้อนโต๊ะ ชงเป็นเครื่องดื่มร้อนหรือเย็นก็ได้ค่ะ แต่ไม่ควรเพิ่มนมข้นหวานน้ำตาลหรือว่าครีมเทียมนะคะ เพราะจะทำให้ส่งผลต่อระดับน้ำตาลและไขมันในเลือด ทำให้มีระดับที่สูงขึ้นและอาจทำให้เกิดโรคเบาหวาน หลอดเลือดและโรคอ้วนตามมานั่นเองค่ะ หากชอบคลิปนี้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ Rainbowpolis และหากเห็นว่าเป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้คนที่ท่านรักและหวังดีได้มาฟังสาระดีๆแบบนี้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ